Baby, read the fine print, I've got.
안녕하세요 ผมBoonvictorครับทุกคน vlog นี้เราก็จะย้ายที่พักกันครับคอนเทนต์ที่เป็นจริง ก็เราก็จะถ่ายทอดคอนเทนต์แชร์ประสบการณ์ระหว่างการเดินทางของชีวิต ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางสร้างกำลังใจให้กับใครๆหลายๆคน เราโชคดีนะครับที่ได้เกิดมาเป็นคน ซึ่งสามารถจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตตนเองได้ เพื่อความสุขความสำเร็จในชีวิตของเรา และหาทางพ้นทุกข์สืบไปกันครับทุกคน ก็ทริปนี้เราก็จะมาย้ายที่พักจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งไปอาศัยเพื่อนอยู่กันที่จังหวัดสตูลกันครับ ชั่วคราวแล้วเราก็จะเอายังไงต่อกับชีวิตค่อยว่ากันครับ ก็อยากจะบอกว่าผมเป็นบล็อกเกอร์มือใหม่ครับ ก็บล็อกเกอร์ไร้บ้าน <laughs> ก็นั่นนะครับ เรายังมีลมหายใจ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน และเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วย ก็เราเกิดมาเป็นคนที่บุญหนักหนาแล้วครับ กว่าจะอยู่ในท้องแม่ กว่าแม่จะอุ้มท้องเรามา แล้วก็กว่าจะคลอดแล้วก็เลี้ยงดูเราเติบโตมา ก็คือชีวิตทุกชีวิตทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนหรือสรรพสัตว์ต่างๆ ก็คือทุกคนมีคุณค่า มีความหมายมีคุณค่าในตัวของเขานั้นๆเองครับ ก็อยากจะให้ทุกคนสู้กันต่อไป สิ่งดีๆ ยังมีให้เราได้เรียนรู้ และเราก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ สู้กันต่อไปครับทุกคน สู้ๆ ตอนนี้เราก็แวะมาเติมน้ำมันจอดพักกันที่ แถวแถว ห้องน้ำแถวแถว ท่าพระครับผม ถึงเขตสตูลแล้วครับ นี่ครับ <laughs> อุปกรณ์ย้ายบ้านของเราก็จะประมาณนี้ครับพลุงพลังครับ สู้กันต่อไปครับ ยังมีอารมณ์หายใจ โอ้ทุกคนครับตอนนี้ครับพระพิดุลให้พรครับ <laughs> เทวดาให้พรนะฝนตกครับโอ้ น้อง ไปกันต่อยาวครับ เข้าเขตสตูลแล้วครับ ควนกาลง10 กิโลควนโดน12สตูล31ครับไปเลย ฝนตกแดดออกครับ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสตูล พิพิธภัณฑ์แห่งชาติคฤหาสน์
นี่คือมื้อเที่ยงของเราครับ เหนียวไก่ครับนี่กระเทียมเจียวอร่อยมากครับ
ระหว่างเดินทางครับทุกคนโอ้สวยจัง สวยจังเลยเหลืองอร่ามงามตาครับ นี่ ทอแสงประกายเลย สวยมาก <laughs> นี่เราลุยฝนกันสุดๆเลย โอ้ ก็ท้ายคลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านกันนะครับ สิ่งดีๆในโลกใบนี้ยังให้มีให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษา ทำให้เราสามารถที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับสู้กันต่อไปจ้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ